สวัสดีครับ มัธยมตระการพืชผล พอดีวันนี้จะเดินทางออกจากตระการนะครับ ก็เลย ใช้เวลาให้เต็มที่ซะหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยพาน้องๆที่สาขานะครับ มากินเนื้อย่างที่นี่ครับ ร้านเจนนะฮะก็จะมีน้องๆสายงานธุรการแล้วก็น้องๆกลุ่มงานการเงินครับ ตอนนี้กำลังไปสั่งกัน นี่ฮะ
มันไม่มีตรงกลางถ้ามีตรงกลางมันจะเหนียวมันจะเหนียวถ้ามีเส้นขาวๆเนี่ย
วันนี้เราจะกินอะไรดี
มีเส้นขาวๆกินด้วยเหตุผลอยากจะกินค่ะ
กินด้วยเหตุผลอะไรดี เออ
เหตุผลอยากให้ผู้ช่วยเลี้ยงค่ะ
โอ้
เลี้ยงข้าวเที่ยงค่ะ แล้วก็เลี้ยงข้าวเย็น
โอ้เลี้ยงลาเจ้าหนูหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้เจอแล้วเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย
อย่าปากอย่าปากสิหายซอยลูกหนูเขาบอกยังได้เนี่ยญาติอ้อมหายยังปากเดี๋ยวอ้อมจะร้องไห้ผู้ช่วย
เออ มีทะเลด้วยนะครับ ทะเลก็มีนะฮะ
บิวบิวมาทางนี้ดิมันมีนี่
นี่ฮะทะเลหมึกมีหมดนะครับเนี่ย ก็ผมชอบหมดครับ ไม่ชอบโต๊ะอย่างเดียว พี่น้อยเป็นคนเลือกนะครับ
โอ้ยผมเลือกพูดตัวพออครับ
ตอนนี้สั่งไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ทีมงานกำลังจัดนะครับ เอาให้พี่นั่งหัวโต๊ะเนี่ยบ่
นี่
เออเอาได้เอานั่งกับพี่แอนบ่เอาได้เออวุ้นเส้นเนี่ยถ้าไม่ต้องเอาถ้าไม่กินไม่ต้องเอามานะ มันจะเป็นภาระผู้ช่วยอีกตอนนี้กำลังเตรียมกันครับวันสุดท้ายครับวันสุดท้ายใช้เวลากับน้องๆให้มันเต็มที่หน่อย
กันบ่เป็นมือสุดท้ายบ่มานะเมื่อ
เออผู้การจะตามมามีผู้การเนี่ยพี่น้อยพร้อมลงมือไหมครับกินได้เลยไหมครับเนี่ย
ครับครับกินเลยเลย
กินได้เลยครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วค่ะทานได้เลยค่ะวันนี้
เดี๋ยวเรากินก่อนนะครับ
เราเต็มที่ค่ะวันนี้ผู้ช่วยเลี้ยงส่งน้องๆเลี้ยงส่งตัวเองเลี้ยงส่งตัวเอง
โอ้ เอาจัดไปจัดไปจัดไป นะครับ
เลี้ยงส่งตัวเองผมว่ามือสุดท้ายบ่มาเนี่ย
โอเคนะครับ เดี๋ยวมากินเนื้อย่างด้วยกันครับ
นี่จะเข้าเหมือนว่า
อร่อยไหมอร่อยไหมผ่านเนาะผ่านเนาะ
กันนะช่วยขายนิ่ม
อ๋อโอ้ยขาเรียกขา
โอ้ย ถ้าลูกน้องบ่นั่งตัวเบิดผู้จัดการสิบ่เข้ามาเด้เบิ่งผู้นี่เด้
โอ้ย
เรียนตัวนี้ครับ
เอากินถาได้กินถาได้กินถาได้เนี่ย
ถ้าลูกน้องบ่นั่งเต็มตัวผู้การเราบ่นั่งง่ายๆเลยครับ
เออ
นี่มีที่นั่งแล้วค่ะเตรียมไว้แล้ว
วันนี้ขออนุญาตเลี้ยงต้อนรับ
เลขา
ผู้การสาขาตระการพืชผลนะครับ
ก็จะเขี่ย
หามใจหามใจเหมือนเดียวเข้าใจเอง
ผู้การสิกินอาหารทะเลหรือกินเนื้อหรือว่า
ครับเดี๋ยว
เราอุตส่าห์เลือก
วันที่9ก็ต้องมีวันที่ 9วันที่9อย่าลืมไปเด้
ทะเลเห็นบ่ครับเดี๋ยวไปหามา
เพื่อนมตกสมร 10เลี้ยงรับเออ
โอ้
มาเต่า
โอเคเนาะ
โอเค
เออ หญิง พอเจ้านายมันมามันกล้ากินเบียร์เลยเพราะมันหนูว่าเจ้านายมันติดใจแล้วไง ไล่ขนาดเลย
กะว่าถือโอกาส ได้
เออ บ่เออ
เออ
เฮียนอนบ่หลับ
หมายถึงว่า ก็บอกดิก็เป็นกินอะไรที่ได้กินเบียร์กับผู้ช่วยเหรอ
นี่
เออ
วันนี้ผมเลี้ยงอาหารทะเลเลยนะครับเนี่ยเลือกเอาเลยนะฮะเลือกเอาเลย
นิ่ม
เลี้ยงต้อนรับเพื่อนผมนะครับ
พี่ใส่เสียงนิ่มเลยเด้อกินแทนนิ่มเด้อกินหมูนิ่ม
ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มอิ่มแล้วครับ
เอาเลย
คนที่มาทีหลังก็ต้อง สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไป
การขีบหอยย่างเดียวย่างดี
โอเคนะครับทุกท่านครับ ใช้ชีวิตมีความสุขในทุกๆวันครับ
เป็นการอิ่มเลย
ก็ถือโอกาสร่ำลาพี่น้องทางตระการพืชผลเลยนะครับ มีโอกาสมีวาสนาจะกลับมาครับ
ลูกเกิดผู้ซอยแล้วสีล่าเหรอเอาอีกแค่ขวดปะ
สวัสดีครับ
ถ้าคิดว่าบ่